บอกยายแหน่นะ
อืมบ้านนี้ได้ก็บอกออโต้อีกป่านนี้
บ่เว้า อื้อ
เขามันอยู่น้ำกันเนาะเด็กน้อยสองคน
บอกยายแหน่ลูกอื้ออยู่นำกันเว้านำกันจั่งซี้น้องเอื้อยอ้าย
คือว่าอันเพิ่นบอกอันเลขเลขยายถูกอยู่เรื่อยบ่จ้ะแม่
น้องดาว เออ งวดก่อนก็บอก
น้อง
อั่น ลอตเตอรี่ตัวหน้าถูกหมด ย่าเพิ่นอยู่กรุงเทพหาซื้อบ่ได้แหม
อื
ก็
ม
อันใหญ่เราก็ถือตัว
โอ๊ยเสียดาย
เรา
จ้ะ
ยายก็
ถือกันนั่นตัวไอ้พี่
ถูกสองตัว
เราถือได้สอง
บ่
แปดสาม
ตัวลอตเตอรี่เขา
พวด
อือ
จับเอาก่อนข่อยก็ดึงน้ำมูอยู่ข่อยดึงบ่ถือเนาะ
ถูกเอาตัวเดียว
เราดึงได้แปด
บัดเที่ยเลข
อืม
เราก็เราก็มักเนาะแปดสามเรา
อัน อันนี้ใต้ดินเพิ่นบ่ซื้อนำเลขนั่น บัดเอ้าได้ลอตเตอรี่แล้วบ่ซื้อดอกพะนะจักเป็นหยังจั่งเป็นจั่งซี้
อืม
งึด
ถูกเสยติแม่
อื้อ ถูกเสย
ได้มาแต่ไสเลขแปดสามแม่
ดึงเอาใบเดียวถือเสยคือ
เอ้า หลานฝัน ฝันแต่มาลางปู่มาบอกว่าซั้น
อืม
บอกแปดสามคักคักนี่แหม
ป๊าด
จั่งบ่เอาอยู่
คันแม่น คันแม่นมาเข้ากันอีกกันก็นั่งสิได้นำขัดเนอเล็กนอ้มือ
เอ ย
ถ้าแม่น
เขามา
อื้อ
ขี่รถคันนี้มาหายายคือสิคักแน่
อื้อจักแม่นเสียดายจั่งวะ
เราเราเว้าอยู่แต่ว่าบ่ได้หัวซาฟังข่อย้
โอ ยเนาะ
หลานเว้าให้ฟังฝันคักคักเพิ่นมาบอกคักคักนี่แหมแม่ว่าซั้น
บ่หัวซาฟังดี ยายเราสิเว้าเป็นข้ออาลาด
อืม
พอเร็วๆมันหลาย
มันหลายตัวเนาะ จักสิซื้อตัวใดแหน่
มันก็บ่ได้เฮาจับคำสุดท้ายคำแรกนั่นล่ะ
มันงวดนี้มันบอกตัวใดล่ะยายเจ้า
อือ หือ
มันบอกเจ้าตัวใดงวด
มันบ่ทันฝันว่าซั้น ถามอยู่
บอกอีนี่หน่อยนี่อี
ไอ้น้อยน้อยบอกสองห้า บัดพ่อลูกมันโทรมาแต่ไต้หวัน
อืม
เลขตัวใดซั้นก็ยังว่าสองห้าสองห้าว่าซั้น
อื
เซาเว้าเลย
ม
แม่ถามก็บ่เว้าบัดนี้ เสย ซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่
ยายซื้อแล้วไปจ้ะ
ซื้อไว้แล้ว
ป๊าดโตบางหันเพิ่นก็บอกแปดสามเนาะแม่เนาะก็ได้เสยเนาะวันนี้บอกสองห้าเนาะจ้ะ
เออ
ลูกข่อยจะแพ้อีหยังแพ้น้ำ
จักมันแพ้หยังแล้วมันคันคาย
แล้วมาบอกเลขยายแน่น้องอีหยังลูก
น้องดาว
ดาวบอกเลขในดาวเร็วๆเดี๋ยวยายจะขนมมา
จ้ะน้องอะไรครับ
เดี๋ยวย่าขนมอีกตาไปเอาขนมมาอีกแน่นะตาอุทิศเด้ยขนมมาให้หลานอีกแน่
ซื้อกินอีก ตัวไหนตัวไหน
หลานมาบอกเลขยายหน่อยลูกเลขบอกเลขยายพิมพ์แน่น้องหยังลูก
เร็วๆเร็วเอาโต๊ะก็บอกเอาโต๊ะก็ได้ขนมหลายคือกัน
หืม น้องหยังลูกอีหลาบอกซื้อแน่ลูกหืมน้องหยังลูก
ตัวใดลูกตัวใด
หืม
เอาแห้งๆ
เอาแห้งลูกเอายิ้มหวานๆลูกเอายิ้มหวานๆอู้
เอาดีๆเอาดีเร็วๆเพิ่นไปเอานมมาเร็วๆพ่อใหญ่
ตัวใดลูกตัวใด
ยิ้มหวานๆลูก อืมน้องหยังลูกเอ้าเอ้าน้องหยัง
น้องดาวบอกตัวใดลูกน้องดาวบอกยายแหน่ลูก
น้องดาวบ่ลูก หืมน้องดาวอู้คือสวยแต่ว่าน้องดาวแหม่บอกเลขยายถูกตลอดเป็นบ่จ้านั่นล่ะ
น้องดาว
ตัวใดวันนี้ดาวเว้าแห้ง
ตัวใดลูกตัวใด
อืม
บอกยายแหน่ลูก
แห้งเร็วๆเพิ่นกำลังไปเอาขนมมาเร็วๆเร็วเอาโต๊ะก็สิได้โต๊ะดาวก็สิได้เร็ว
เอาเด้อตาอุทิศเอานมมาเด้อตาอุทิศเอ้ยเอานมมาเด้อ
เอา
อื
โอ้
เอาตาย
ม
ยไปละบาดนี้
เอาตา
นั่น
ตาขนม
นั่นตายนมอีกแล้วโอ้
ตาขนม
ขอบคุณค่ะ
โอ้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 ได้หลายแถวบ้านนี่หือ
โอ้ยขนมมาหลายแท้บัดนี้
เฮ้ยโอ้ได้บ่เนาะบ้านนี้เนาะ
หือ
ไม่ได้หลายค่ะ
มาเด้อผู้ใดจะบอกเลขเด้อ
ไอ้โอ้กินน้ำมาเร็ว
เด้อ
ไอ้โอ้
อ๋อพี่เด่นหลานข่อยกำลังมายางมาอยู่
โอ้กันมากิน มากินนำกันมา
เขามาให้ตายว่าวันนี้โอ้เขาไปกินน้ำ
ป้าดตัว คือได้หลายแถเนาะบ้านนี้
พี่โอบ่อยาก
น้องดาว
น้ำใจเนี่ยลูก
น้องดาวยิ้มหวานๆลูก หืมเอ้ยอุ่นก็สวยแต่ว่าอีหลาได้จักขวบแล้วลูกหืม
สาม
น้องดาวได้จักขวบแล้วลูก
เออมันมีลูกมีหลานอยู่
หืม หืม
สามขวบมัน
โอ้สามขวบแล้วเตี้ย อืม
ลุงมันต้องมาถาม
งวดนี่ละเนาะสองหาเนาะ
เอองวดนี้แหละ
แต่ว่างวดลงหาเพิ่นบอกแปดสามมันบ่จำแม่
อัน พอลุงเพิ่นเพิ่นอยู่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯเพิ่นฝันอันนั้นื
อ มแต่ว่างวดนี่เพิ่นบอก
เพิ่นโทรมาบอกงวดนี้บ่ทันฝันว่าซั่น
สี่ตัวใหญ่
อืม แต่ว่านี่อันน้องดาวบอกสองหาเนาะ
แต่ตัวเอาตัวสามตัวหนึ่ง ก็เลยเศร้าสั่งเรียกมาเอา
เออน้องดาวสองหา
น้องดาว
มันกินแต่ทางมันเทิงสั่ง
ละ
เราบ่ให้ได้
ละ
ลงดีลูก
จักตัวก็เลยมาซื้อน้ำ
ละเลขออกแท้บ่ลูก
ฮ้อน
หึ
ก็บ่อยู่
เลขออกแท้บ่ลูก ออกแท้จ้าบาดออกสองหาอยู่บ่ลูกหึ
เอามันรักคน
เอาฟันธงให้แน่ละ หึน้องดาว
เจ้านั่งเทิงเงี้ยนเพราะว่าเจ้าเจ้าสินำคน
น้องดาวเลขเลขออกสองหาบ่ลูกอีหลาอยากได้หยังเอาบอกสู่
สองหาออกบ่
เอฟ ซี ฟังแหน่เร็วๆอยากได้หยังลูก หึอีหลาอยากได้หยัง หึอีหลาอยากได้หยัง
น้องดาวอยากได้หยัง
หึ โอ้ยอายอายไม่พิมพ์คักเถอะเนาะบานสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะ
แล้วพอบ่าย
เอฟ ซี หน่อยสวัสดีค่ะน้องดาวอื
สวัสดีค่ะหน่อย
หาคือสวัสดีงามแต่
มเก่งแต่ว่า หึอีหลาบอกเลขติ
คุณผู้นั้นสิบอกง่ายก็เอาโซ่อยู่เพิ่นน่ะ
หึ หึน้องดาวบอกเลขตาเหรอลูกหึ อืมเลขจะออกตัวไหนนะลูกหึบอกยายหน่อย
ไป ไปแล้วอย่าบอกกันอย่ามิอะไร
แต่ว่าเพิ่นบอก
เอาสองตัวจ้ะพ่อ
เอาสองตัวลูก
เอาสองตัว
เอาสองตัวเอาบอกยายหน่อย
เอาสองตัวบอกสองตัวพ่อ
เอาเร็ว บอกเลขยายหน่อยสองตัวตัวไหนลูกเอาฟันธง หึเอาตัวไหนเอาบอก บอกเลย บอกเร็ว นี่ไงยายยายยายทวดบอกว่าหนูบอกตัวนี้ใช่ไหมลูกเอาถือไว้ให้ เอฟ ซี ดูหน่อยลูก ถือไว้อืมน้องดาวให้โชคเด้อจ้าเด้อหึ
นี่นะครับน้องดาวให้สองหา
หึ ถูกแน่ไหมลูกหึ ถูกแน่ไหมลูก นี่แหละค่ะคุณยายเพิ่นเว้าให้ เว้าให้แม่พิมพ์ฟังเนาะเห็นหน้าก็เว้าโลดว่าน้องดาวบอกเลขสองห้า
ถามถามดูบ่ได้ดอกเล็กน้อยบอกเท่ยเดียวเท่านั้น
เพิ่นเว้าเทียเดียว
เว้าคือเดียวบ่เว้าอีกจักเที่ย
ถูกไหมลูกหึ
เว้ากันนับเลขไปจังซี่
ถูกไหมเอายกยกชูฉันสวยๆน้องดาวอยากได้อะไรถ้าเลขออกตัวนี้ลูกหึ ให้เอฟซีดูหน่อยหึ
นี่แหละครับน้องให้สองหา
น้องดาวเด้อจ้าเด้อน้องดาวให้โชคเด้อ จ้ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องแม่พิมพ์พารวยเด้อจ้าเด้อมื้อนี้มาหาลูกหาหลานเนี่ยล่ะก็เลยหยอกกันไปกันมาเพิ่นเลยบอกเลขเสย
ครับ
สองห้า
ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากด้วยนะครับฝากช่องพออุทิศไม่พิมพ์ในอย่างมีโชค
นะลูก น้องดาวให้โชคแล้วเด้ อ โอเคน้องดาวให้โชค